GunFly Channel
ไปกันแล้ว
กิกิเกปีศาจนั้นสร้างปัญหาให้จีโซแล้วสินะ อยากจะรู้จริงๆว่าจะยังไงต่อนะ ไฮยา อุ๊ย
หืม
มีออร่าของปีศาจที่มันแปลกจริงๆนะ
นี่ ไปไปใส่เสื้อผ้าก่อนเลย เดี๋ยวนี้
ทำไมล่ะ ก็ไม่มีใครนี่ แถมแบบนี้ก็สบายตัวกว่าด้วยนะ
ฉันจะบอกให้คุณปู่อบรมพฤติกรรมของแกซะ
อ้า จ้า จะใส่แล้วล่ะจ้า
ดีที่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอีกอะนะ แต่ก็แปลกใจแฮะ ทำไมอาจารย์ไม่โกรธต่อว่า
หนูขอโทษค่ะ
เอ้ย ไม่ไม่เป็นไร รีบกลับไปนั่งที่โต๊ะแล้วเรียนกันต่อดีกว่าเออจะให้นั่งด้วยกันก็ได้นะแต่ต้องตั้งใจเรียนด้วยล่ะ
หรือว่าตาจี้ไปทำอะไรอาจารย์แกไว้ว่า ถึงแม้ผลมันจะออกมาไม่เลวก็เถอะ นี่กลับบ้านไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปทำงาน
อืม ให้ข้าไปทำงานด้วยไม่ได้เหรอเจ้าคะ
ไม่ได้เด็ดขาด ฉันไม่เอาเธอไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปทำงานด้วยแน่แน่
<laughs> งั้นข้าไม่ซ้อนมอเตอร์ไซค์แต่เดี๋ยวข้าวิ่งไปเองก็ได้เจ้าค่ะ
อืม เห็นภาพเลย
รับสาย
ฮะ
เร็ว
ฮะฮัลโหลครับบอส ผมกำลังจะไปฮะ
แกไม่มานะมันดีแล้วไฟ
คือคือคือผมขอโทษที่วันก่อนทำงานพลาดนะครับ
เรื่องวันก่อนนะช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเงินเดือนที่เหลือจะโอนไปให้ละกัน แค่นี้แหละนะ
เดี๋ยวสิครับบอส เดี๋ยว เดี๋ยว
เออเออจบแล้ว ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว
อืม เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่เป็นไร ขึ้นมาเร็วสิ
อ้าว แล้วงานเหรอเจ้าคะ
ฮะ ช่างหัวมันเถอะ
เจ้าค่ะ
โอ้ย นอนไม่หลับเว้ย โอ้ยใกล้ชิด โอ้ยใจเกเร โอ้ยใบหน้าของสาวน้อยในยามหลับ
อืม
เออ
มา
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ฟะ ปีศาจกับนักล่าปีศาจมีโชคชะตาจะต้องกำจัดกันไม่ใช่เหรอ ดังนั้นนักล่าปีศาจที่ไม่อยากต่อสู้กับปีศาจเองก็ต้องหนีให้ห่าง เหมือนที่ป้าเคยบอกไว้เลย ว่ามันมีการจับคู่โดยพื้นฐานของดวง แต่ทำไมตูต้องมาดวงซวยตลอดด้วยอ่ะ
อ่า อ่า อ้าว
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะ น่าจะอยู่แถวนี้อ๋อเจอแล้ว ดีนะที่ซ่อนไว้ลึกมากๆ จะไม่มีใครมองเห็น ไอ้คัมภีร์เวรที่อุตส่าห์ปิดตายเอาไว้ ไหนดูสิ มีอะไรที่พอจะมีประโยชน์บ้างไหมเนาะ ชืบตรวจเช็คเพื่อความแน่ใจ อืม โอเค ปลอดภัย
ที่รักทำอะไรอยู่หรือเจ้าคะ
ยะ
ที่รักเจ้าคะ
เออเออตาจีเองเหรอเออเออนอนไม่หลับเหรอฮะ
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอเจ้าคะ
เอ๋เอ๋เอ่อตรงนี้เหรอ ก็
หืม
เออสสงสัยถ้าจะละเมอเดินออกมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> เอาเถอะเอาเถอะกลับไปนอนกันดีกว่านะ
แล้วที่รักไปทำพื้นห้องเป็นรูทำไมเหรอเจ้าคะ
ละเมอนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่างเถอะช่างเถอะกลับไปนอนกันเถอะนะ
เอ๊ะ ที่รักยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนอนเลยนี่
เย้เออเออ
อ๋อ เข้าใจแล้วเหรอเจ้าค่ะ จะให้ต้าจี้เปลี่ยนให้สินะเจ้าค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ผ่อนคลายนะเจ้าค่ะ
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วจะเอาคัมภีร์ไปซ่อนไหนดีแล้วเนี่ย
ไม่
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเอง
เต็มไม้เต็มมือ
ที่รัก ตายแล้ว เลือดท่วมเลยทำไงดี
<laughs> ช่างเถอะช่างเถอะเดี๋ยวผมไปล้างหน้าเองไม่ต้องยุ่ง
ความรู้สึกนี้หรือว่าจะเป็นเครื่องรางผนึกแสง ไม่ต้องสงสัยเลย โผล่หางออกมาแล้วสินะ ฉันสัมผัสได้ มันอยู่แถวๆนี้นี่แหละ